30 ข้อควรรู้ก่อนมาอยู่เมลเบิร์นมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1สำหรับคนที่มาวีซ่านักเรียนนะคะ แน่นอนว่าจะต้องเน้นเรื่องเรียนเป็นหลักค่ะ เพราะว่าจะมีผลต่อวีซ่า ถ้าเราไม่เข้าเรียนและผลการเข้าเรียนของเราเนี่ยไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ตามที่โรงเรียนกำหนดไว้นะคะ แรกๆเนี่ยเราก็อาจจะถูกเตือน แต่ถ้าร้ายแรงขึ้นมาหน่อยนะคะ เราก็อาจจะถูกส่งกลับประเทศได้เลยค่ะ ข้อที่ 2สำหรับคนที่มาเรียนภาษานะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าการเรียนภาษานั้นเขาจะเริ่มเรียนกันตั้งแต่ตอนเช้าเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 8 โมง 8 โมงครึ่ง 9 โมงหรือ 9 โมงครึ่งนะคะ แต่บางโรงเรียนเนี่ยก็จะมีคลาสบ่ายคลาสเย็นให้เลือกค่ะ และโดยปกติแล้วจะเรียนอยู่ที่ 4-5 วันต่อสัปดาห์ค่ะ ข้อที่ 3สำหรับวีซ่านักเรียนนะคะ ตอนนี้เนี่ยยังทำงานได้ไม่จำกัด แล้วก็สามารถทำงานได้แม้ว่าเราจะยังไม่เริ่มเรียนนะคะ แต่หลังจากสิ้นเดือนมิถุนายนปีหน้าหรือปี 2023 นะคะ เขาจะกลับไปใช้กฎเดิมแล้วค่ะ ก็คือจำกัดชั่วโมงการทำงานของนักเรียนอยู่ที่ 40 ชั่วโมงต่อ 2 วีคนะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่เริ่มเรียนเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำงานได้ค่ะ ข้อที่ 4 ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าคนส่วนใหญ่ที่มาเรียนที่นี่แล้วก็จะทำงานควบคู่ไปด้วย แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าการทำงานที่นี่เนี่ยเป็นการทำงานแบบใช้แรงค่ะ ปวดหลังแน่นอนค่ะทุกคน ข้อที่ 5สำหรับใครที่คิดจะมาเก็บเงินในระยะเวลาสั้นๆนะคะ ขอให้คิดทบทวนดูอีกทีค่ะ เพราะว่าถ้ามาวีซ่านักเรียนโดยเฉพาะส่วนใหญ่แล้วมาวีซ่าการเรียนภาษานะคะ เราจะมีข้อจำกัดในเรื่องของระยะเวลาค่ะ เพราะว่าบางที่เนี่ยเลิกเรียนบ่ายโมง เลิกเรียนบ่ายสามนะคะ อย่างไรก็ตามก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยนะคะ ยังไงก็ลองคิดคำนวณดูดีๆค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ ค่าแรงที่นี่สูงก็จริง แต่ค่าครองชีพก็สูงด้วยนะคะ รวมไปถึงค่าภาษีก็สูงเช่นเดียวกันค่ะ ติ๊กไม่สามารถชี้แจงได้นะคะว่าเราจะเสียภาษีเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าการเสียภาษีเนี่ยมันจะมีขั้นบันไดของเขา แต่จะยกตัวอย่างในกรณีของเพื่อนติ๊กนะคะ คือทำงาน2 วีคได้ประมาณ 2,000 ดอลนะคะ ก็จะโดนหักภาษีไปประมาณ 600 กว่าดอลแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามการที่เราเสีย tax ไปแล้วเนี่ยเราสามารถขอคืนได้นะคะ มันจะมีช่วง season ของมันที่ทำการเคลียร์เรื่องภาษี แต่ก็มีเงื่อนไขอีกเหมือนกันค่ะว่าในบางรายเนี่ยอาจจะได้คืนทั้งหมด แต่ในบางรายเนี่ยอาจจะได้คืนไม่หมด และในบางรายอาจจะต้องจ่ายเพิ่มด้วยนะคะ คือเขาจะมีกฎเกณฑ์ของเขาค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยอาจจะต้องไปหารายละเอียดเชิงลึกดูอีกทีนึงค่ะ ต่อมาข้อที่ 7 ค่ะ ค่าใช้จ่ายหนักๆเลยที่อยู่ที่นี่นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นค่าบ้านค่ะ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วช่วงนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 200 ดอลบวกๆเลยค่ะ หรือบางรายเนี่ยอาจจะไปถึง 25 26 27 28 ก็มีเลยนะคะ เราจะต้องทำงานถึง 2 วัน บางคน 3 วันด้วยซ้ำค่ะ ถึงจะจ่ายค่าบ้านได้ ข้อที่ 8 ค่ะ รายรับรายจ่ายส่วนใหญ่แล้วที่เนี่ยจะคิดเป็นราย week นะคะ มีเป็นบางที่นะคะก็จะจ่ายเป็น fortnight ก็คือทุกๆ2 week อันนี้ติ๊กพูดถึงโดยเป็นส่วนใหญ่นะ เพราะว่าบางคนจ่ายบ้านเองก็ต้องจ่ายค่าบ้านเป็นรายเดือนค่ะ ข้อที่ 9 การจับจ่ายใช้สอยที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้บัตรจ่ายกันค่ะ จะใช้เงินสดน้อยมากๆ มันเป็นในเรื่องของความสะดวกด้วยเนาะ แต่แน่นอนค่ะว่าการใช้บัตรเนี่ยเราจะต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนะคะ แต่การใช้เงินสดก็มีข้อดีนะคะ นอกจากจะไม่เสียค่าธรรมเนียมแล้วเนี่ย บางร้านนะคะยังมีลดเปอร์เซ็นต์ให้ด้วย โดยเฉพาะร้านอาหารเอเชียหรือร้านอาหารไทยนะคะ ข้อที่ 10 น้ำประปาที่นี่สามารถกินได้นะคะ เวลาจะไปไหนมาไหนเนี่ยแนะนำให้พกกระบอกน้ำติดตัวเอาไว้เลยนะคะ ช่วยประหยัดค่าน้ำไปได้เยอะเลยค่ะ ข้อที่ 11 ที่นี่เนี่ยเขาไม่มีสายชำระหรือสายฉีดก้นในห้องน้ำเหมือนที่ประเทศไทยนะคะ เขาจะใช้เป็นกระดาษชำระเช็ดเอาค่ะ และกระดาษชำระนั้นนะคะ สามารถทิ้งลงไปในชักโครกแล้วก็กดลงไปได้เลยค่ะทุกคน แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันไม่ชินรู้สึกไม่สะอาดนะคะ ติ๊กแนะนำให้พกกระบอกชำระแบบพกพามาด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะทุกคน ข้อที่ 12 การเดินทางสาธารณะที่เนี่ยนะคะ สะดวกมากๆ ในเมืองเนี่ยเขามีรถรางวิ่งด้วย หรือที่เราเรียกว่า tram นะคะ และที่สำคัญฟรีด้วยค่ะ แต่จะฟรีแค่เฉพาะเส้นทางในเมืองเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เราจะต้องมีบัตร Myki ติดตัวเอาไว้ค่ะ ซึ่งบัตรนี้นะคะสามารถใช้ขึ้นทั้ง tram ทั้ง train แล้วก็ทั้ง bus ได้เลยค่ะ แถมการเติมเงินในบัตรก็แสนจะสะดวกง่ายดายนะคะ โดยสามารถไปเติมใน 7-Eleven ก็ได้ หรือจะไปเติมตามตู้ที่อยู่ตามป้ายต่างๆ ก็ได้ค่ะ ข้อที่ 13 คนที่นี่นะคะ ประท้วงเก่งมาก ประท้วงกันเก่ง โดยเฉพาะวันเสาร์หรือจะเป็นพวกวันหยุดนะคะ เรามักจะเห็นเขาเดินขบวนถือป้ายเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆนู่นนี่นั่นกัน บางทีเนี่ยก็จะมีเป็นกลุ่มตั้งประท้วงนะคะ ที่หน้า State Library เนี่ยก็จะเห็นแทบจะทุกวันเสาร์เลยค่ะ ผลกระทบที่เราได้รับนะคะ โดยเฉพาะติ๊กเนี่ยจะเป็นประจำเลยก็คือเขาเนี่ยชอบจะมาเดินประท้วงที่เส้นถนนหน้าบ้านนะคะ เพราะฉะนั้น tram สายที่มันวิ่งผ่านหน้าบ้านแล้วมันเข้าเมืองเนี่ยมันก็จะหยุดการให้บริการ แต่ว่าทุกการประท้วงเนี่ยเขาก็จะมีตำรวจนะคะ มาคอยดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนของเขาอยู่ค่ะ ข้อที่ 14 ที่นี่เนี่ยชาวเอเชียค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ ที่ติ๊กเห็นบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นพวกจีน เกาหลี ญี่ปุ่น ไทย และที่เยอะไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกชาวแขกๆค่ะ พวกอินเดีย เนปาล ตุรกี โคลัมเบียอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วที่นี่เนี่ยก็จะมีหลากหลายเชื้อชาติสัญชาติปะปนกันไปเลยค่ะ ข้อที่ 15 อากาศที่เมลเบิร์นเนี่ยแปรปรวนมาก ถึงมากถึงมากที่สุดค่ะ ใน 1 วันเราสามารถเจอได้ทั้ง 4 ฤดูเลยนะคะ ตอนเช้าอาจจะรู้สึกเย็นๆหน่อย สายๆมาร้อนตับแตก ตอนบ่ายมาฝนตก ตกเย็นมาหนาวจนสั่น เป็นการใช้ชีวิตที่ลำบากอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าใน 1 วันที่เจอเนี่ยไม่รู้ว่าจะแต่งตัวแบบไหนออกจากบ้าน แต่ที่แน่ๆในการออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ จะต้องเช็คในแอปพลิเคชันก่อนค่ะว่าวันนี้เราจะเจอกับฤดูอะไรบ้าง และที่สำคัญก็คือพกเสื้อคลุมติดตัวไปตลอดเลยค่ะ ข้อที่ 16 ถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วเราอาจจะต้องรับมือกับการป่วยบ่อยค่ะ ในกรณีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนนะคะ แต่จากคนรอบข้างและก็จากตัวติ๊กเองเนี่ยคืออยู่ไทยเนี่ยไม่ค่อยเป็นไรเลย เป็นคนแข็งแกร่งแข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่พอมาอยู่ที่เนี่ยเหมือนร่างกายเปลี่ยนไปป่วยบ่อยมากขึ้น อะไรที่ไม่เคยเป็นมาอยู่นี่ก็เป็นนะคะ สาเหตุเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศที่เปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปด้วย แล้วก็ความไม่คุ้นชินด้วย อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนติ๊กฝากมานะคะ ก็คือการเป็น hay fever ค่ะทุกคน hay fever เนี่ยมันคือไข้ละอองฟางนะคะ มันเป็นโรคภูมิแพ้ชนิดหนึ่งนะคะ แพ้เกสรดอกไม้ แพ้ฝุ่น แพ้อะไรอะไรประมาณนี้ อาการของมันเนี่ยก็คล้ายๆกับคนเป็นหวัด เจ็บคอ น้ำหูน้ำตาไหล บางคนก็อาจมีผื่นคัน อะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนติ๊กบอกมาว่ากินยาที่ไทยเนี่ยไม่หายนะคะ จะต้องมาซื้อยาที่นี่เท่านั้นนะคะ หาซื้อได้ตาม chemist เลยค่ะ ข้อที่ 17 การหาหมอที่นี่เนี่ยจะต้องจองล่วงหน้า พอหาหมอเสร็จแล้วหมอก็จะจ่ายใบสั่งยา ซึ่งเราจะต้องนำใบสั่งยานั้นเนี่ยไปซื้อยาด้วยตนเองนะคะ คือเสียค่าหมอแล้วก็ต้องไปเสียค่ายาเองอีกด้วย เพราะฉะนั้นแนะนำให้พกยาส่วนหนึ่งมาจากไทยก็จะดีนะคะ ยาพื้นฐานสามัญต่างๆ พวกยาแก้ปวดหัว ยาลดน้ำมูก ยาแก้อักเสบ ยาแก้เจ็บคอ อะไรพวกนี้เนี่ยที่พกมาได้หรือเป็นยาประจำตัวเราที่จะต้องใช้นะคะ ก็แนะนำว่าให้พกยามาเผื่อระยะเวลาที่เราจะอยู่ที่นี่นะคะ ข้อที่ 18 การแพทย์ที่นี่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าไม่ฉุกเฉินจริงๆ ไม่เจ็บจนใกล้จะตายจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสนใจอะไรเราเลย ข้อมูลตรงนี้เนี่ยติ๊กได้มาจากรุ่นพี่อีกทีหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าพี่ที่รู้จักเนี่ยท้อง แล้วพอถึงเวลาที่จะคลอดลูกเนี่ยเจ็บท้องมาก เจ็บจนรู้สึกแบบไม่ไหวแล้ว แต่ยังไงหมอก็ไม่ยอมผ่าออกให้ เพราะว่ามดลูกอะยังเปิดไม่ถึงตามเกณฑ์ที่กำหนด หมอก็ให้รอจนกว่าปากมดลูกเนี่ยจะเปิดถึงเท่านั้นนะคะ ถึงจะยอมทำคลอดให้ ได้อีกแล้ว พี่เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยถึงขั้นวิกฤตมากๆเลยนะคะ เจ็บจนรู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้ว ตอนนั้นเนี่ยหมอก็ให้คุณพ่อเลือกเลยนะคะ ว่าจะให้เอาแม่หรือเอาลูกไว้ แต่สุดท้ายแล้วก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ ข้อที่ 19 ห้างที่นี่ปิดไวมาก 6 โมงทุ่มนึงเนี่ยก็เริ่มเงียบไปหมดแล้ว ถ้าร้านอาหารก็จะปิดสักประมาณ 3-4 ทุ่มโดยสัดส่วนใหญ่ จะมีน้อยมากที่ปิดดึกนะคะ ที่ติ๊กเห็นเนี่ยก็จะมีดึกสุดก็คือตีหนึ่งนะคะ เป็นร้านอาหารไทย แต่ถ้าเป็นพวกผับพวกบาร์อะไรอย่างเงี้ยก็เปิดถึงเช้าไปเลยจ้ะตี 3ตี 4ตี 5ก็ยังมีอยู่นะคะ และส่วนใหญ่คนที่เนี่ยเขาก็จะปาร์ตี้กันช่วงวันศุกร์วันเสาร์ค่ะ ข้อที่ 20 อาหารที่เนี่ยมีให้เลือกหลากหลายไปหมดเลยนะคะ หลายสัญชาติมากๆ หากินไม่ยากเลยค่ะ โดยเฉพาะอาหารไทยนะคะ หากินง่ายมาก ตอนนี้เนี่ยมีร้านเปิดใหม่เยอะแยะมากมายไปหมดเลย เพื่อนๆที่จะมาเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะหาอาหารไทยกินยาก แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะคิดถึงอาหารไทยเลยค่ะ ข้อที่ 21 การกินข้าวนอกบ้านที่เนี่ยมื้อนึงก็จะตกอยู่ประมาณต่ำสุดเนี่ยน่าจะ 13 สูงสุดเนี่ยน่าจะมีไป 20 กว่าดอลเลย 20 22 แพงหน่อยก็อาจจะ 26 ดอลขึ้นไปค่ะ แต่รวมๆแล้วมื้อนึงเนี่ยก็มี 30 ดอลบวกๆนะคะ ถ้าอยากจะประหยัดในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยจะต้องทำอาหารกินเองที่บ้านค่ะ ข้อที่ 22 คนที่นี่เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับคนข้ามถนนมากๆเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีสัญญาณไฟให้กดนะคะ เวลาที่เราต้องการจะข้ามถนน หรือในบางจุดที่มีคนสัญจรเยอะมากๆเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบระบบอัตโนมัติ แต่ขอเมาส์นิดนึงนะคะว่าสัญญาณไฟที่เนี่ยมันเปลี่ยนไวมาก คือพอมันเป็นไฟเขียวที่ให้คนเดินได้แล้วเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นทุกคนมันเป็นไฟแดงอีกแล้ว เราจะต้องแบบสับขาไวนิดนึงนะคะ ข้อที่ 23 การขับรถที่เนี่ยค่อนข้างเคร่งนิดนึง โดยเฉพาะการจำกัดความเร็ว เราจะต้องคอยดูป้ายตลอดนะคะ ว่าแต่ละที่ที่เราไปเนี่ยเขาจำกัดความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ อย่าริอาจฝ่าฝืนความเร็วเด็ดขาดเลยนะคะทุกคน เพราะว่าค่าปรับเนี่ยจะไปถึงที่บ้านไวมาก และความแปลกอีกอย่างหนึ่งบนท้องถนนนะคะ ก็คือการเลี้ยวรถค่ะ หรือที่นี่เขาเรียกกันว่า hook turn นะคะทุกคน ปกติแล้วอ่ะเวลาเราจะเลี้ยวขวาเราก็ต้องชิดขวาเอาไว้ถูกไหม แต่ที่เนี่ยถ้าเราจะเลี้ยวขวาเราจะต้องชิดซ้าย แล้วบางจุดเนี่ยมันจะมีกรอบเอาไว้ที่ให้รถอะไปจอดอยู่ตรงนั้น และเพื่อรอเลี้ยว ซึ่งไอ้ตรงจุดที่มันจอดอะมันค่อนข้างจะดูเหมือนจอดกลางถนนนะซึ่งติ๊กก็ไม่ค่อยรู้กฎเกณฑ์อะไรของเขามากมายนะคะ เพราะว่าอยู่ในเมืองก็ใช้แต่รถ tram ข้อที่ 24 ที่เมลเบิร์นจะมี Daylight Saving คือเป็นวันที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาปรับเวลาท้องถิ่นให้เร็วขึ้น 1 ชั่วโมงจากเวลาปกติในช่วงฤดูร้อน เพื่อที่จะให้ผู้คนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากแสงอาทิตย์มากขึ้น และลดใช้ไฟฟ้าในช่วงเวลากลางคืนนะคะ เพราะว่าในตอนกลางวันเนี่ยเรายังสามารถใช้แสงอาทิตย์ได้อยู่ และเขาจะปรับเวลากลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือในช่วงฤดูใบไม้ร่วง หรือประมาณในช่วงเดือนเมษายนค่ะ ก็คือปรับให้ช้าลงอีก 1 ชั่วโมง สรุปสั้นๆ ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือในช่วงเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยออสเตรเลียกับประเทศไทยเนี่ยจะห่างกันอยู่ที่ 3 ชั่วโมง แต่ถ้าในช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยออสเตรเลียกับที่ไทยเนี่ยจะห่างกันอยู่ที่ 4 ชั่วโมงค่ะ ข้อที่ 25 เมลเบิร์นนะคะไม่ได้เป็นเมืองที่สะอาดขนาดนั้น บางจุดเนี่ยก็ยังดูแบบสกปรก บางทีนะคะก็มีขยะเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลย อันนี้ติ๊กพูดถึงโซนในเมืองนะคะ ที่แบบมีคนสัญจรเยอะๆ ข้อที่ 26 ปลั๊กที่เนี่ยจะใช้คนละแบบกับที่ประเทศไทยนะคะ ที่นี่เนี่ยจะเป็นแง่งเฉียงแบบนี้ค่ะทุกคน ติ๊กแนะนำให้เพื่อนๆซื้อมาจากประเทศไทยนะคะไอ้ปลั๊กแปลงแบบนี้เนี่ยเราจะได้ใช้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่ไทยเนี่ยมันจะมี 2 แบบใช่ไหมที่ขาย ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นบ่อยใช่ปะเพราะว่ามันแบบใช้ได้หลายประเทศ มันจะเป็นแง่งแค่ 2 อันแบบนี้ ซึ่งสำหรับความเห็นส่วนตัวของติ๊กเองนะ ติ๊กว่าไอ้แบบนี้มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่อ่ะมันจะหลวมๆหน่อย แนะนำให้ซื้อมาไอ้ตัวแบบนี้จะดีกว่านะคะ มันค่อนข้างแน่นกว่า ข้อที่ 27 เมลเบิร์นเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองกาแฟนะคะ ผู้คนชอบดื่มกาแฟเยอะมาก คาเฟ่ร้านกาแฟต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ ไม่สามารถไปรีวิวได้หมดเลยจริงๆ ข้อที่ 28 ที่เนี่ยคนบ้ากับคนแกล้งบ้าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ติ๊กเคยเจอคนทะเลาะกับต้นไม้อยู่ครั้งหนึ่ง ซึ่งการทะเลาะของเขาเนี่ยเป็นการต่อยกับต้นไม้ ต่อยแบบกลัวตัวเองเจ็บอะต่อยแบบแตะแตะต้นไม้เบาๆแล้วก็ยืนเถียงยืนด่ากับต้นไม้อะไรก็ไม่รู้ ตกดึกถ้าแบบเดินกลับบ้านอย่างเงี้ย ก็จะเจอคนนั่งอยู่บนเก้าอี้ล้อเลื่อนแล้วก็ถ่ายตัวเองตะโกนร้องเพลงถือลำโพงอันใหญ่อะไรอย่างเงี้ย สนุกดีเหมือนกันบางทีเดินเดินอยู่เจอคนแปลกๆก็มีสีสันในชีวิต ข้อที่ 29 สำหรับสายช็อปนะคะ ก็ต้องบอกไว้เลยว่าของแบรนด์เนมที่เนี่ยไม่ได้ถูกไปกว่าที่ไทยมากสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ถามมาจากเพื่อนๆที่แบบเป็นนักช็อปของแบรนด์เนมนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วราคามันก็พอๆกับที่ไทยนั่นแหละ แต่ที่มันต่างกันนะคะก็คือว่าพอเราอยู่ที่เนี่ยเรามีกำลังซื้อมากกว่าเท่านั้นเองค่ะ ข้อที่ 30 รถดับเพลิง รถ Emergency วิ่งกันเก่ง เสียงดังมาก คือติ๊กนอนอยู่ในห้องเนี่ยคือแบบได้ยินทุกวัน และ alarm ในห้องเนี่ยก็ดังเก่ง อันนี้ขอเตือนเลยนะคะ ให้ระวังเรื่องควันดีๆค่ะทุกคน มันจะมี alarm ที่จับตรวจควันอยู่ในแต่ละห้อง ซึ่งมันจะร้องเวลาที่แบบเราทำกับข้าว ควันเยอะๆอะไรแบบเนี้ย ถ้า alarm ดังเนี่ยต้องรีบจัดการให้ไวเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราปิดมันไม่ทันเนี่ยรถดับเพลิงจะมาถึงห้องคุณได้ค่ะ และถ้ารถมาเรื่องใหญ่แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจะต้องจ่าย 2,000 ดอลเลยนะคะ โอเค ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อที่ 31 แถมให้ข้อหนึ่งนะคะ ก็คือคนที่เนี่ยพูดเร็วมาก แล้วก็ใช้สแลงเก่ง ฟังไม่ทันจริงๆค่ะ คือติ๊กเคยทำงานเสิร์ฟอยู่ที่ร้านอาหารใช่ไหม คือลูกค้าจะขอไอซ์ที่แปลว่าน้ำแข็ง แต่เขาพูดแบบโอ๊ยโอ๊ยแบบไม่ค่อยอ้าปากอะที่แบบฮะอะไรนะ เอาอะไรนะ คุณต้องการอะไรนะ แบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ๋อไอซ์และคนที่เนี่ยก็ย่อคำกันเก่งนะคะ ไม่รู้ทำไมจะต้องขี้เกียจพูดขนาดนั้น จะยกตัวอย่างคำแสลงให้เพื่อนๆฟังนะคะ เช่นคำว่า brekkie ซึ่งแปลว่า breakfast ที่แปลว่าอาหารเช้า burgie ที่ย่อมาจาก burger smoko ที่แปลว่าเบรกสั้นๆ เบรกระยะเวลาสั้นๆ ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงแปลว่า smoko avo ที่แปลว่า avocado barbie อันนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วที่มาจากบาร์บีคิวเพื่อนติ๊กนางเป็นชาวโคลัมเบียนางบอกว่านางไปทำร้านอาหารมาแล้วคือลูกค้าสั่งอาหารว่า chicky burgie แล้วนางอ่ะก็คือเพิ่งมาใหม่ๆ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร นางก็แบบฮะอะไรนะ คุณต้องการอะไรนะ chicky burgie นางก็โอเคจด chicky burgie แล้วก็ไปถามในครัวว่าเออมันคืออะไรสรุปแล้วมันคือ chicken burger ก็แปลกดีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับข้อควรรู้ก่อนมาอยู่เมลเบิร์น สุดท้ายนี้ติ๊กก็อยากจะขอฝากคำแนะนำไว้ให้เพื่อนๆที่กำลังวางแผนจะมาอยู่ที่ออสเตรเลียหรือที่เมลเบิร์นกันสักนิดนึงนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยให้เสพสื่อกันอย่างมีสตินะคะทุกคนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยฟังประสบการณ์จากบุคคลหลายๆด้าน อีกอย่างหนึ่งก็คือเลิกแปลงค่าเงินออสเป็นเงินไทยกันสักทีนะคะทุกคนจะเห็นหลายๆรีวิวเลยที่แบบว่าทำงานได้เงินเดือนเป็นแสนทำงานต่อ week ได้เงินครึ่งแสนหรืออะไรทำนองเนี้ยคือมันเป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับการไปอยู่ต่างประเทศนะไม่ใช่แค่ออสเตรเลียนะคะทุกคนพอเราแปลงค่าเงินไปเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยมันจะต้องเยอะกว่าอยู่แล้วอะนึกออกปะเพราะว่าค่าเงินมันไม่เหมือนกันอะมันไม่เท่ากันแต่ยังไงก็แล้วแต่เราจะต้องจับจ่ายใช้สอยต่างๆเนี่ยเป็นเงินสกุลของชาตินั้นๆอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแปลงเป็นเงินไทยเนี่ยค่อนข้างแบบไร้ประโยชน์มากๆเลยตอนนี้ที่ได้รับข้อมูลมาประมาณนึงนะคะก็คือมีหลายๆคนเลยที่แบบว่าเสพสื่อแล้วก็เหมือนกับว่ามีความต้องการอยากจะมาที่นี่มากๆเพราะว่าเห็นสื่อรีวิวแล้วก็แบบดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นู่นนี่นั่นนะคะพอมาอยู่แล้วเนี่ยเหมือนไม่ได้เผื่อใจอีกด้านหนึ่งเอาไว้ทำให้ผิดหวัง มากๆนะคะ พอผิดหวังมากๆแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยถึงขั้นแบบอยู่ไม่ไหวแล้วต้องแบบขอกลับไทยเลยอะไรแบบนี้ก็มีนะคะ มีหลายมุมมองมากๆ ยังไงก็คือกับขอให้เสพสื่อกันอย่างมีสติแล้วนะคะทุกคนให้มีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่คนที่กำลังจะเดินทางมาที่ประเทศออสเตรเลียแล้วกันนะคะ ถ้าชอบข้อมูลมีประโยชน์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Sukanyaya ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ติ๊กก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย